เจ็ดอาหารสุดยอดบำรุงหัวใจให้แข็งแรงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะหนึ่งนะคะก็คือปลาทะเลค่ะ เป็นแหล่งของโอเมก้าสามซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว มีส่วนช่วยในการทำงานของหัวใจและลดระดับไตรกลีเซอไรด์ลดความดันโลหิต ลดการจับตัวของลิ่มเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองค่ะสองนะคะก็คือผักห้าสีค่ะประกอบด้วยกากใยอาหาร วิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์หลากหลายชนิด ช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจอีกทั้งยังทำให้ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณสดใสอีกด้วยค่ะสามนะคะก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ถ้าได้รับประทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เป็นประจำสามารถลดความดันโลหิตและลดความเสี่ยงอาการหัวใจวายได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะสี่นะคะก็คือถั่วเปลือกแข็งชนิดต่างๆ ประกอบด้วยไขมันไม่อิ่มตัวและสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยหลีกเลี่ยงการทอดด้วยน้ำมันและไม่โรยเกลือ จะมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ห้า ชาเขียวนะคะ โดยมีการศึกษาว่าผู้ที่ดื่มชาเขียวชนิดไม่เติมน้ำตาล หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจขาดเลือด หก ก็คือธัญพืชต่างๆนะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีไขมันดีช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดแข็งตัวและทำให้หัวใจแข็งแรงอีกด้วยค่ะ เจ็ด นะคะก็คือดาร์กช็อกโกแลตค่ะที่ช่วยลดความดันโลหิตลดการแข็งตัวของเลือด รวมถึงช่วยอาการหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมองผู้ที่มีความเสี่ยงสูงได้ ทั้งนี้นะคะแนะนำให้เป็นดาร์กช็อกโกแลตที่ผลิตจากโกโก้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ